สวัสดีครับพบกับทางปอมนะครับช่อง PeakHD นะครับแล้วก็วันนี้เรามีตัว MINIForum นะครับตัวที่เป็นสเปคที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับในตอนนี้สำหรับตัว UM แปดเก้าศูนย์ Pro นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นตัวที่มาพร้อมชิปประมวลผลนะครับ ซี พี ยู นะครับที่เป็นตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen นะครับแล้วก็ เอ เอ็ม ดี Radeon Graphics ซึ่งสเปคนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับตัวนี้ปึ้งเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า แปดเก้าสี่ห้า เอส เอช มาพร้อมกับ แปด core สิบหก thread ห้าจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็เป็นตัว เอ เอ็ม ดี Radeon นะครับ เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม ซึ่งเป็นการ์ดจอที่ผมได้เคยทดสอบมาก่อนนะครับมันเป็นการ์ดจอที่ค่อนข้างที่จะเล่นเกมได้แม้ว่ามันจะ built in มาแต่เป็นการ์ดจอที่เล่นเกมระดับกลางค่อนไปทางบนๆได้เนี่ยหลายเกมแล้วมันทำสเปคมาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับเพราะว่ามาพร้อมกับตัว แรม สามสิบสอง กิก แล้วก็ Storage หนึ่ง เท ซึ่งตัว แรม เนี่ยเป็นตัว ดี ดี อาร์ ห้า ด้วยนะครับบัตอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย ซึ่งทางท่านไหนเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มแรมหรืออะไรเงี้ยจริงๆพวกนี้รองรับอยู่แล้วนะครับในการที่จะเพิ่มทั้ง Storage แล้วก็แรมครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยครับในเรื่องของการต่อ Wi-Fi นะครับตัวนี้เป็น Wi-Fi หก อี นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว Bluetooth นะครับเป็น ห้าจุดสอง ก็ถือว่าตอบโจทย์ในการคนที่ต้องการ mini พี ซี ระดับ mid range หรือว่าระดับกลางขึ้นไปนะครับตัวนี้มีสเปคที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับซึ่งลักษณะหน้าตาเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมมาพูดเรื่องพอร์ตเชื่อมต่อกันหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อกันดีกว่าเป็นไงบ้างนะครับตัวนี้พอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยเขาให้มาเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับเพราะว่าให้ ยู เอส บี สี่นะครับที่เป็นตัวเลขสี่อย่างเงี้ยมาถึงสองพอร์ตด้วยกันซึ่งมันมีคุณสมบัติในการถ่ายโอนข้อมูลได้มันทำให้สามารถที่จะทำให้เครื่องนี้สามารถที่จะต่อจอได้หลายๆจอพร้อมๆกันนะครับซึ่งสูงสุดถึงสี่จอด้วยกันนะครับในตอนนี้มาดูพอร์ตกันหน่อยนะครับตรงนี้เป็นรู ซีมอส นะครับสำหรับเคลียร์ตรงนี้เป็น ยู เอส บี สี่นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น ยู เอส บี อีกสองพอร์ตเป็น Type ปกตินะครับแล้วก็จะเป็นตัวของปุ่ม power ในเรื่องของสติ๊กเกอร์เขาติดมาให้เลยนะครับเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen Pro แล้วก็เลขเก้าอ่าประมาณนี้แล้วก็มี เอ เอ็ม ดี Graphics Radeon นะครับที่ผมได้พูดไปข้างบนเขียนสกรีนเลย MINIForum แล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังเรามาดูกันหน่อยนะครับตรงนี้นะครับเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง นะครับ Gen สองนะครับนะครับประมาณนี้ซึ่งไอพอร์ตข้างหน้าที่ผมพูดไปตรงนี้ก็คือ ยู เอส บี สามจุดสอง นะครับมันเป็น Gen สอง แล้วก็เป็นพอร์ตประมาณ Type A นะครับ Type A ก็คือจะเป็นหัวเหลี่ยมนะครับประมาณนี้ส่วนนี้มันจะเป็นลักษณะของ Type C ยู เอส บี สี่ Type C เวลาพูดคำว่า สี่ กับ C เนี่ยเราจะงงๆกันนิดนึงนะครับแต่ว่าหลักๆเลยเราดูที่ตัวพอร์ตแล้วก็ตัวเลขของหลังพอร์ตแล้วกันนะครับว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ ยู เอส บี สี่ ตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับในเรื่องของตัวจอนะครับจอมอนิเตอร์นะครับหรือว่าเชื่อมข้อมูลนะครับก็ได้แล้วก็มี ดี พี พอร์ตมาให้ด้วยนะครับเพิ่มอีกจอหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เท่ากับว่าตัวนี้ต่อได้สี่จอนะครับ ดี พี หนึ่งพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ตหนึ่ง ยู เอส บี เลขสี่นะครับอีกสองพอร์ตรวมเป็นสี่ที่สามารถต่อจอได้นะครับแล้วยังมี OCuLink ตรงนี้ให้อีกซึ่งสามารถที่จะต่อใช้งานได้นะครับ OCuLink คืออะไรเอาไว้ต่อพวกการ์ดจอแยกครับได้นะครับในกรณีที่เราคิดว่าการ์ดจอในเครื่องยังไม่ได้สูงสุดอย่างที่เราต้องการเราไปซื้อการ์ดจอที่มันเป็นแบบ expansion การ์ดจอครับที่เป็นการ์ดจอแบบวางแยกต่างหากแล้วมาเสียบเนี้ยได้ซึ่งตัวพอร์ตเนี้ยเขามีมาให้นะครับแต่ว่าเขาจะต้องให้เรา นะครับทำการเสียบและประกอบเองนะครับเขาจะให้เป็นเหมือนแบบเป็นตัวแผงนะครับคล้ายๆกับแบบ เอส เอส ดี อะครับเวลาเราใส่เพิ่มอะครับซึ่งลักษณะของ OCuLink ตัวนี้ก็เหมือนกันก็คือให้เรามาเสียบใส่เพิ่มซึ่งในกล่องเขาจะมีให้นะครับแค่เขายังไม่ได้เสียบมาให้เราตรงนี้เขาก็เลยปิดเป็นพลาสติกไว้ไว้แบบนี้ให้ต่อไปก็เป็น แลน สองจุดห้า Gigabit LAN ซึ่งตอนนี้ก็เป็นในเรื่องของ แลน เนี่ยเขาเรียกว่า แลน หนึ่ง จี เนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เริ่มเก่าแล้วตอนนี้ใหม่ๆก็เป็น สองจุดห้า จี กันหมดแล้วนะครับแล้วก็มีสองพอร์ตด้วยกันตรงนี้เป็นเสียบ power นั่นเองนะครับซึ่งตัวเครื่องนะครับถ้าเรามองด้านข้างอ่ะมันจะมีช่องระบายอากาศแล้วก็มี heatsink อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีช่องระบายอากาศด้านข้างเครื่องซึ่งซึ่งถ้าเรามองด้านข้างนะครับมันก็มองเห็นง่ายๆเลยว่ามันมันเห็นเมนบอร์ดนะครับอยู่ข้างในเลยเนี่ยแบบสว่างมากเนี่ยนะดูฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการวางใช้งานก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องความร้อนระบายอากาศดีอยู่แล้วแต่ก็ต้องป้องกันนิดนึงนะครับว่าไม่ควรโดนน้ำนะครับหรือว่ามีอะไรตกใส่อะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นลักษณะของเหลวอะไรเงี้ยเข้าไปมันจะทำให้มีปัญหาได้นะครับเพราะว่ามันพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ซีลแบบสนิทอยู่แล้วเนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะของเป็นร่องๆอย่างเงี้ยฮะระบายนะครับเพื่อให้เครื่องเนี่ยสามารถระบายอากาศหรือว่าลดความร้อนในเครื่องได้ดีนั่นเองนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาดูในเรื่องของการใช้งานกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัว ยู เอ็ม แปดเก้าศูนย์ Pro นะครับเราจะมีคะแนน test score แล้วก็ทางน้องบูมนะครับจะเป็นคนทดสอบนะครับในเรื่องนี้ให้เหมือนเดิมนะครับ
ก็เข้าสู่ช่วงการ test โปรแกรมนะครับของตัว Adobe Premiere Pro นะครับก็ตอนนี้ผมก็ได้เข้าสู่ช่วงของการตัดต่อเรียบร้อยของตัวนี้เป็นคลิปเก่าครับจากทาง MINIForum นะครับก็ได้เอามาลองใส่แล้วก็ลองตัดต่อดูเนี่ยก็เท่าที่ผมพบเจอนะครับพบเห็นก็มันทำอะไรได้สะดวกมากๆนะครับก็ไม่แพ้กับตัวรุ่นก่อนอันนี้เลยก็คือตัว เอ็กซ์ วัน นะครับตัวนี้ก็เรื่องการบรรยายหรืออะไรผมก็มันไม่น่ามีอะไรมากมายก็มันชิปประมวลผลตัวเดียวกันนะครับต่างกันแค่แรมอะไรประมาณนี้ก็ส่วนการ Export หรือการที่แบบว่าผมตัดคลิปแค่หนึ่งนาทีหรือคลิปอะไรสั้นๆอย่างเงี้ยมันก็เหมาะเจาะแล้วก็สะดวกด้วยนะครับถ้าทำอะไรก็ง่ายเหมือนกับตัว เอ็กซ์ วัน ตัวนั้นเลยนะฮะครับและนี่คือการ test score benchmark ของตัว ซี พี ยู Z นะครับนี่คือตัว MINIForum ยู เอ็ม แปดเก้าศูนย์ Pro นะครับที่ใช้ชิป ซี พี ยู นะครับตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า Pro แปดเก้าสี่ห้า เอช เอส นะครับแล้วก็มีการ์ดจอ Radeon เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม กราฟิกนะครับและได้ทำการ bench ของตัวโปรแกรม ซี พี ยู Z เรียบร้อยแล้วนะครับก็แต่คะแนนก็จะเป็นประมาณนี้เลย เจ็ดร้อยยี่สิบจุดสี่ กับ เจ็ดพันสามร้อยสิบสามจุดแปด นะครับ reference ที่ผมใช้เนี่ยก็ที่มองว่าใกล้เคียงกันสุดๆนะครับก็คือเป็น Intel Core ไอ เก้า Gen สิบ นะครับ แปดห้าศูนย์ เค นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรุ่น Gen ล่าสุดแล้วก็จะเป็น สิบ Core ยี่สิบ Thread นะครับที่มีความใกล้เคียงกับตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า Pro แปดเก้าสี่ห้า เอช เอส นะครับต่อมาค่ายแดงกันบ้างดีกว่าค่ายแดงก็จะเป็นตัว Ryzen ห้า นะครับ Ryzen ห้า ครับ เก้าหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ หก Core สิบสอง Thread นะครับคะแนนก็จะของตัว Single Core ของตัว Ryzen ห้า เนี่ยจะสูงกว่านิดนึงนะครับของตัว Ryzen เก้า นะครับ ซี พี ยู Multi-Thread เนี่ยจะมากกว่าของตัว Ryzen ห้า อยู่แล้วนะครับต่อไปก็ไปดูตัวคะแนนของ Cinebench กันเลยนะครับต่อมาครับก็จะเป็นโปรแกรม Test Score Benchmark นะครับของตัว Cinebench นั่นเองนะครับของสำหรับรุ่นตัว MINIForum ยู เอ็ม แปดเก้าศูนย์ Pro นะครับก็ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็คะแนนก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับโอเค ซี พี ยู Multi Core นะครับอยู่ เก้าร้อยหกสิบหก พี ดี เอส นะครับ แล้วก็ตัว ซี พี ยู Single Core นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด พี ดี เอส นะครับ เอ็ม พี Ratio อยู่ที่ แปดจุดเก้าเจ็ด เอ็กซ์ นะครับ ใช้โปรเซสเซอร์ในการประมวลผลก็คือ เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า Pro แปดเก้าสี่ห้า เอช เอส นะครับ แล้วก็มีตัวการ์ดจอ Radeon เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม Graphic นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลย มาดูที่ Single Core ก่อนนะครับ คะแนนตัวนี้ก็จะอยู่ที่อันดับ สี่ นะครับ รองลงมาจาก Apple เอ็ม หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็ range ตัวเดียวกับที่เคยรีวิวก่อนหน้านี้นะครับ ตัว MINIForum เอ็กซ์ วัน นะครับก็จะเป็นตัวนั้นจะเป็นตัว Ryzen เจ็ด นะครับ แต่ก็ยังอยู่ในอันดับที่แบบใกล้เคียงกับตัวของ Ryzen เก้า Pro นี้นะฮะ ก็ Single Core ก็จะทำได้ประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็น Multi Core นะครับ Multi Core ตัวนี้ก็จะอยู่ที่อันดับ สี่ นะครับของตัว Ryzen เก้า Pro นะครับ ก็ถือว่าอยู่ไล่เลี่ยกันประมาณนี้เลย ไม่ไม่สูงมากไม่ต่ำมากเกินไปนะครับ อ่า ก็จะเป็นรองแค่ตัว Threadripper สองเก้าเก้าศูนย์ เองนะครับ โอเค เข้าสู่ Crystal Disk Mark นะครับที่ได้กด Test Score ของตัว เอส เอส ดี ไปนะครับ ก็คะแนนก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ตัวทั้งการอ่านเมกะไบต์นะครับอยู่ที่ สี่พันหกสิบสามจุดสองสี่ แล้วก็การเขียนของตัว เอส เอส ดี ตัวนี้อยู่ที่ สามพันสองร้อยแปดสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ
Dangerous place needs to be taken out.
It's spider time!
แล้วก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับตัว MINIForum นะครับตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวระดับ mid range ขึ้นไปนะครับเพราะว่ายังเล่นเกมในระดับพวก เอ เอ ได้ แต่อาจจะแบบต้องปรับเป็น low หรือ medium อะไรเงี้ยแต่สำหรับ พับจี หรือว่าเกมอะไรที่มันเป็นแบบ Valorant หรืออะไรเงี้ยครับมันปรับ medium ได้ขึ้นหมดอยู่แล้วนะครับหรือว่าปรับ high ก็ยังได้นะครับแต่ frame rate ก็อาจจะแบบไม่ได้สูงมากจนขนาดนั้นนะฮะแต่ก็ถือว่าเล่นเกมที่มันเป็น base พื้นฐานที่เราชอบเล่นกันเนี่ยเล่นได้นะครับมันตอบโจทย์แล้วก็ในเรื่องของการทำงานเราจะเข้าเล่นเว็บเล่นเน็ตอะไรเงี้ยมันสบายอยู่แล้วนะครับด้วยแรมสามสิบสองกิกนะครับที่ให้มามาพร้อมกับเรื่อง storage ก็คือสามารถที่จะลงโปรแกรมอะไรทั่วๆไปได้นะครับเพราะว่าหนึ่งเทราไบต์เนี่ยสำหรับบางท่านเนี่ยถ้าเอาไว้ทำงานเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องใช้อะไรมากขนาดนั้น และในเรื่องของ การใช้งานพวกโปรแกรมอย่าง Adobe นะครับไม่ว่าจะเป็น Photoshop Premiere Pro หรือการตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยก็ยังสามารถที่จะทำได้นะครับค่อนข้างโอเคอยู่ในระดับหนึ่งอยู่เหมือนกัน แต่อาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นแบบ High End จ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัว เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม เนี่ยที่เราได้ได้ทดสอบเนี่ยกับทาง MINIForum เนี่ยแล้วก็มีฝั่งของทาง Beelink เนี่ยที่เราได้ทดสอบมาก็ถือว่าเป็นตัวระดับ Mid Range นะครับที่ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการราคาเครื่องสูงเกินไปนะครับแล้วก็ใช้งานได้เอาไว้ใช้ทำงานในออฟฟิศเนี่ยก็ซื้อให้แบบคนที่ทำงานหรือว่าพนักงานเนี่ยหรือว่าบางทีเราอาจจะแบบยกไปใช้นะครับในนอกสถานที่คือพวกนี้มันตอบโจทย์ ฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตัว Elite นะครับ Mini ยู เอ็ม แปดเก้าศูนย์ Pro ของ MINIForum นะครับยังไงก็เป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งไว้นะครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่า body นะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำเครื่องมาเนี่ยไม่แพ้แบรนด์อื่นเลยนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงจากฝั่งอเมริกาด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ